บางที่นะก็พยายามมาชวนหลวงพ่อไปช่วยสร้างก่อสร้าง มีโปรเจกต์ สร้างโน้นพันล้านสร้างนี้ หลายพันล้านสร้างนี้สองร้อยสามร้อยล้าน มาบอกเรา บอกเอออนุโมทนา ของเราสร้างโบสถ์เรายังไม่ได้ไปเรียอะไรยที่ไหนเลย ชี้เขาดูไม่เคยได้เรียอะไรยเลย คนเอาเงินมาหยอดตู้ให้ก็ไปทำทำไปเรื่อยๆไม่มีเงินก็หยุดไปมีเงินก็ทำไปก็คิดแค่นี้เอง ของข้างนอกไม่สำคัญหรอก งานหลักที่นี่คือสร้างคนไม่ใช่สร้างวัตถุ ไปเห็นวัดต่างประเทศนะ ที่ศาสนาพุทธมันหมดไป ไม่มีอะไรเหลือเลย วัดนะถูกผู้ยีผู้ยำทำอะไรก็ได้นะมันไม่มีชาวพุทธ สิ่งที่หลวงพ่อพยายามทำนั่นคือสร้างชาวพุทธนะ งานอื่นไม่เอาใจแข็งมากเลย ไม่ชวนไปก่อสร้างอะไรนี่ไม่เอาเลย